กระบวนพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะ ที่เป็นพระปิดตา ออกนอกวัดประดู่ฉิมพลี ผมก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง ตามดูตามเก็บตามเช่ามาเยอะ แต่ก็ยังไม่ครบชุดครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นพระเหรียญหล่อปู่โต๊ะออกวัดศาลาคืนครบสามเนื้อ ถือว่าเป็นบุญตาของผมจริงๆ ปกตินี่ผมจะเห็นแค่ทีละองค์เท่านั้น เดี๋ยวผมจะไล่เนื้อให้ฟังนะครับ ซ้ายมือสุดเนี่ย ให้ตีเป็นเนื้อทองฝาบาท องค์กลางเนี่ยคือเนื้อเงิน ส่วนองค์ขวามือสุดจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ทัศนาด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นยันตรีนิสิงเห แทบจะเรียกได้ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านใช้ยันนี้บ่อย จนแทบจะถือได้ว่าเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะไปซะแล้วนะครับสำหรับพระชุดนี้ถูกปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ออกให้วัดศาลาครืน เมื่อวันที่ สอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นชุดวิเศษที่มีการเก็บไว้ครบทุกเนื้อ บอกราคาผู้ฟังเป็นลมตายเลย พระชุดนี้ผมเป็นคนเคาะคนแรกในเว็บจี ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเองครับ ส่วนจะไปปิดกันเท่าไหร่ก็ต้องรอชมคืนนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที ผมเชื่อว่าน่าจะทะลุ หมื่นสองพัน อาจจะไปถึง หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ สำหรับพระปิดตาเนื้อโลหะที่ออกที่วัดประดู่ฉิมพลีจริงๆนี้มีน้อย แล้วที่มีก็เป็นเหรียญปั๊มซะด้วย อย่างองค์ที่อยู่ในรูปถือว่าเป็นเหรียญปิดตาที่ออกวัดประดู่ฉิมพลี แต่รูปถัดมาซึ่งดูคล้ายกันแต่มีห่วง นี่ไม่ได้ออกที่วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ แต่ไปออกที่ธนาคารกรุงเทพสาขาบางขุนเทียน สำหรับพระปิดตาที่เป็นเหรียญหล่อ ราคาถูกที่สุดที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกยังอยู่ที่วัดสารคลืนนะครับ เรียกได้ว่าตำแหน่งแชมป์ยังอยู่ที่วัดสารคลืนแบบไม่เปลี่ยนแปลง ปกติราคาของหนึ่งเหรียญหล่อจะอยู่ที่เนื้อนะครับ แพงสุดเป็นเนื้อเงินรองลงมาคือเนื้อนวะ ถูกสุดจะเป็นเนื้อทองฝาบาท แต่ก็ไม่แน่เพราะบางครั้งผมก็เห็นว่า เนื้อทองฝาบาทก็สูสีกับเนื้อนวะอยู่นะ หมายถึงราคา ส่วนแพงสุดก็จะเป็นเนื้อเงินแน่นอน สำหรับเพื่อนที่อยากจะได้ครบชุดก็เดี๋ยวทิ้ง Link ไว้ให้นะครับ ลองตามไปเคาะดู ผมก็ขอจบชี้เป้าเช่าพระแท้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ